เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สองธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แจ้งข่าวพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยกันนะคะ คลิปนี้อัปเดตจากเพจ Facebook โรงงานน้ำตาลแห่งประเทศไทย มาดูกันว่าวันนี้ตัวแทนชาวไร่อ้อยจาก สี่ องค์กร ซึ่งก็ประกอบด้วยสถาบันชาวไร่อ้อยภาคอีสาน สหพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทย สหสมาคมชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทย สมาพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทย ได้ทำจดหมายถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเรื่องคัดค้านมติ คณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือกอนอที่กำหนดราคาอ้อยขั้นต้นปีผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกเก้า ที่อัตราต่ำเพียง แปดร้อยเก้าสิบ บาทต่อตันนะคะ เนื่องจากราคาอ้อยขั้นต้น แปดร้อยเก้าสิบ บาทต่อตันเป็นปัญหาทำให้ชาวไร่อ้อยทั้งประเทศต้องขาดทุนทุกตันอ้อย อ้างอิงจากข้อมูลต้นทุนการปลูกอ้อยถึงตัดอ้อยส่งเข้าหีบมีค่าใช้จ่ายรวมสูงถึงประมาณตันละ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า บาท ค่าเตรียมดิน ค่าพันธุ์อ้อย ค่าปุ๋ย ค่าสารเคมี ค่าน้ำมันเชื้อเพลิง ค่าแรงจัดการไร่อ้อย ค่าซ่อมบำรุงเครื่องมือ ค่าจักรกลเกษตร ค่าตัดอ้อย ค่าบรรทุกอ้อย ค่าเช่าที่ดิน ความเดือดร้อนของพี่น้องชาวไร่อ้อยเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องหลายปีจากหลายปัญหาเช่น ผลิตตกต่ำจากภัยแล้ง อ้อยเป็นโรคใบขาวเสียหายต้องรื้อปลูกต้นทุนปัจจัยการเกษตรราคาสูงแต่การแก้ไขปัญหาและการสนับสนุนไม่สอดคล้องกับสภาพความเป็นจริง ไม่สะท้อนเจตนารมณ์ของพรบอ้อยและน้ำตาลทรายปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด และ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ต้องพิจารณาราคาอ้อยให้สอดคล้องกับต้นทุนของชาวไร่อ้อย นี่คือบทสรุปเข้าใจง่ายๆจากเพจ Facebook โรงงานน้ำตาลแห่งประเทศไทยหลังจากตัวแทนจากสี่องค์กรชาวไร่นะคะ ได้ทำหนังสือคัดค้านการกำหนดราคาอ้อยขั้นต้นปี หกแปดทับหกเก้า ในราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทต่อตัน ทีนี้มาดูหนังสือกันนะคะ แอดจะอ่านให้ฟังทุกรายละเอียดนะคะ เป็นหนังสือจากตัวแทนสี่องค์กรชาวไร่นะคะ วันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่อง เรื่องคัดค้านมติคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย กำหนดและประกาศราคาอ้อยขั้นต้นปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกเก้า นะคะ เรียนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนายธนากรวังบุญคงชนะ ด้วยคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายในการประชุมครั้งที่ แปดทับหกแปด เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้มีการพิจารณาการกำหนดราคาอ้อยขั้นต้นและผลตอบแทนการผลิตและจำหน่ายน้ำตาลทรายขั้นต้น ฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับสองพันห้าร้อยห หกสิบเก้า มีมติเห็นชอบในหลักการกำหนดราคาอ้อยขั้นต้นและผลตอบแทนการผลิตและจำหน่ายน้ำตาลทรายขั้นต้นฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกเก้า ให้มีสองกลุ่มราคาสำหรับเขตที่มีราคาอ้อยขั้นสุดท้ายและผลตอบแทนการผลิต และจำหน่ายน้ำตาลทรายขั้นสุดท้ายฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สูงกว่าราคาขั้นต้นจำนวน สี่ เขตและเขตที่มีราคาอ้อยขั้นสุดท้ายฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกแปด ต่ำกว่าราคาอ้อยขั้นต้น จำนวน สี่ เขตทั้งนี้ต้องนำไปหารือในการประชุมครั้งต่อไปต่อมาคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายในการประชุมครั้งที่ เก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะได้พิจารณาแล้วมีมติให้กำหนดและประกาศราคาอ้อยขั้นต้นปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกเก้า เป็นราคาเท่ากันทุกเขตที่ สิบ ซี ซี เอส เท่ากับ แปดร้อยเก้าสิบ บาทต่อตัน โดยกรรมการผู้แทนฝ่ายชาวไร่อ้อยไม่เห็นด้วยและในที่ประชุมไม่ได้ให้ความสำคัญกับแนวทางที่กรรมการฝ่ายชาวไร่อ้อยนำเสนอให้ประกาศและกำหนดราคาอ้อยแต่ละเขตตามคุณภาพอ้อยและประสิทธิภาพในการผลิตน้ำตาลดังกล่าวโดยหนังสือฉบับนี้ สี่ องค์กรชาวไร่อ้อยประกอบด้วย สถาบันชาวไร่อ้อยภาคอีสานสหพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยสหสมาคมชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยสมาพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทย ขอคัดค้าน มติคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายกำหนดและประกาศราคาอ้อยขั้นต้นปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกเก้า เป็นราคาเท่ากันทุกเขต ที่ สิบ ซี ซี เอส เท่ากับ แปดร้อยเก้าสิบ บาทต่อตันอ้อยซึ่งต่ำกว่าต้นทุนการปลูกอ้อยที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบแปดจุดหกสี่ บาทต่อตันโดยไม่สนใจความเดือดร้อนของชาวไร่อ้อยที่จะได้รับ และเป็นการแสดงให้เห็นถึงแนวทางการบริหารระบบอุตสาหกรรมโดยไม่คำนึงถึงคุณภาพอ้อยและประสิทธิภาพการผลิตน้ำตาลทราย โดยสี่องค์กรชาวไร่อ้อยนะคะในฐานะดูแลผลประโยชน์ให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยทั่วประเทศขอความกรุณาท่านโปรดพิจารณาหาแนวทางแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนและขออนุญาตท่านได้กำหนดวันเวลาและสถานที่เพื่อให้ผู้แทนเกษตรกรชาวไร่อ้อยทั้งสี่องค์กรได้เข้าพบและชี้แจงประเด็นข้อเท็จจริงต่อไปด้วยด้วยจะขอบพระคุณยิ่งจึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณา และก็ลงชื่อทั้งตัวแทนจากสี่องค์กรชาวไร่อ้อยนะคะและถ้าหากมีความคืบหน้าอย่างไรแอดก็จะนำความคืบหน้ามาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับทราบต่อไปนะคะอัปเดตวันนี้ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด